สะสมไข่เพื่อฟักลุ้นรับสกิน Goose Goose Duck ฟรี กิจกรรมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ กิจกรรมสุดพิเศษ Strange Eggs X Goose Goose Duck นะฮะ ภารกิจตามหาไข่ปริศนา เอาไปแลกเปิดกาชาอีเวนต์ในโหมด Warfare ส่วนวิธีเล่นในโหมด Warfare นะครับ ให้เล่นให้ครบ สอง เกม แล้วก็จะสามารถแลกไข่ได้ หนึ่ง ใบนะฮะ ส่วนในโหมด Operation นะครับ ให้คุณผู้ชมตามหารังนกภายในแมป Zero Dam หรือ ลายาลีกูฟนะครับผม คุณผู้ชมต้องสะสมไข่ระดับสีม่วงนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนวิธีสุ่มไข่นะครับ พอคุณผู้ชมได้มามันก็จะบอกว่าส่งไข่แปลกเพื่อรับแลกการฟักหนึ่งครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่สองใบนะฮะ แล้วเราก็กดไปเลย แล้วมันก็จะให้กล่องมาแบบนี้นะครับ ส่วนคนโชคดีก็จะได้เป็นกล่องปืนมาเลยนะ ส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นการลุ้นรับ Battle Skin สุดพิเศษเลยนะครับ ของ Goose Goose Duck เลยนะฮะ มี ASh-12 มี คิว ซี คิว มี คิว เจ บี และ Accessory ต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ การการันตีพิเศษ การเปิดครบ สามสิบ ครั้งจะได้รับทันที Goose Goose Duck Bundle รวมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งชุดเลยครับ แบบฟรีๆ ดีมากๆเลยนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะ กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า เป็นต้นไปนะครับ และกิจกรรมนี้ก็จะมีถึงวันที่ หก เท่านั้นนะครับ คอนเทนต์ดีๆกับ Garena Delta Force มีทั้ง พี ซี และใน mobile trick ดีๆมาบอกต่อกับช่อง beyonderstv